โอเคนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง classic Scooter นะครับผม วันนี้ผมมากับน้องชายครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออองครับผมอองนะครับ ลีออง
ตอนนี้ขับรถอะไรอยู่ครับผม
XSR ครับผม 155 cc ครับ
อ่า ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับผม ว่าเจ้าคันนี้แต่งอะไรบ้าง และเวลาน้ำท่วมเขาสามารถลุยได้ไหม
ครับผม
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของรถกันเลยครับผม นั่นคือน้องชายเองครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
ลีอองนะครับ เรียกสั้นๆว่าอองครับผม
ครับผม เพราะอะไรน้องลีอองถึงได้ออกเจ้า XSR คันนี้มาตอนที่ช่วงหน้าฝนนะผม หรือว่าออกมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ออกมาก่อนห้านั้นแล้วครับผมออกมาได้8 เดือน เศษแล้วจะเข้า9 เดือนแล้ว
จะเข้า9 เดือนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วหลังจากขับเจ้าตัวนี้มา ช่วงนี้เราก็รู้อยู่ใช่ไหมว่าฝนมันตกอ่ะ ผมอยากรู้ว่ารถคันนี้
ใช่
มันมีอาการอะไรไหม
อ๋อ มันขับได้ดีเลยพี่แต่ว่ามันติดแค่อย่างเดียวคือน้ำมันสาดแบบว่า แค่ แค่เหยียบน้ำอย่างเดียวอะ
มันสาดตรงช่วงไหนครับผม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ยพี่ช่วงเนี่ย
อ๋อ มันก็จะมาโดนขาเราตรงนี้
ครึ่งล่าง ใช่ครับ เครื่องไอ้ ช่วงล่างเนี่ยคือมันจะโดนหมดเลย
แต่สามารถลุยน้ำท่วมได้ไหมครับ
ลุยได้ครับผม
ตอนล่าสุดลุยประมาณกี่ฟุตครับผม
เออเกือบครึ่งล้อได้อะพี่แบบว่า
เกือบครึ่งล้อ ครึ่งล้อนี่ ผู้ชมครับครึ่งล้
ประมาณ เนี่ยประมาณนี้
อของ XSR นะครับผม
ใช่
ครับผม แต่ถ้าความเป็นจริงแล้วอ่ะ คือ เนี่ยครับผม ท่อเขาอยู่สูงจากระดับพื้นก็พอสมควรนะ และอีกอย่างตัวเนี่ย
ใช่ครับ
ตัวหัวฉีดแล้วก็ตัวกรองอากาศเขาอยู่ใต้เบาะใช่ไหม ตัวนี้เลยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องน้ำท่วมไปเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่พี่
เวลาฝนตกหนักนี้เราขี่ลุยไปเลยแต่อย่าให้น้ำเข้าท่อเนาะ
ใช่ใช่แต่ท่อเขาสูงอยู่แล้ว
ประมาณนั้น
ขี่ ลุยได้สบายครับ
ใช่ แล้ว ได้แต่งอะไรไปบ้างครับผมคันนี้
อ๋อ
เอาเราเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยดีกว่า ผมเห็นสวยดี
อ่า ก็เริ่มจาก
โช้คหน้าเป็น upside down มาให้เลยนะครับ
ครับผม
เอาไฟเลี้ยวก่อนก็ได้ครับผม
ไฟเลี้ยวครับผมอันนี้230 บาท
เดี๋ยวเปิดให้ผู้ชมดูได้ไหมครับ
จากที่ซื้อมา
นี่ครับผม ไฟเลี้ยวนะครับผม สั่งซื้อได้ที่ไหนครับ
Shopee ครับมีขาย ทั่วไปเลย
นี่ครับผม หน้าตาหล่อเหลาของเขาครับผม
ต้องบอกก่อนว่าของผมนี่ Shopee แบบ ทั้งคันเลย
ก็คือจังหวะนี้ Shopee ต้องเข้าเป็นสปอนเซอร์ผมแล้วครับ
ใช่
แล้วหลังจากขับลุยน้ำไปเนี่ย ผมอยากทราบว่าอาการ รถมีอาการอะไรไหมครับ
ก็ ยังไม่มีนะพี่แต่ว่าก็มีแบบว่าโซ่หนืดลง หน่อยหนึ่งก็แค่หยอดโซ่หน่อยก็หายละ
อืม
ก็ขับได้
อ๋อเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่ว่า รถพวกนี้เวลาเจอน้ำเนาะโซ่เราก็ต้องทำความสะอาดมันอะเนาะ
ใช่ ใช่ครับมันแห้งเลยโดนน้ำที
แต่ตอนลุยฝนรถคันนี้ไม่เจอปัญหาแน่นอนขับรถมากี่เดือนแล้วครับผม
8-9 เดือนแล้วครับ
รถไม่เคยงองแงอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
ก็คือ top speed อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถน้องเขาเดิมๆก็คือมีแต่งก็นิดๆหน่อยๆก็คือมีกระจกปลายแฮนด์
ใช่ครับ
ก็อย่างที่น้องเขาบอกว่า ซื้อจากไหนก็ข้างต้นไปครับผม มีน็อตดูกระจกนะครับผมราคาเราก็น่าจะรู้กันอยู่ครับผม
ไม่แพงครับ
ถ้าเราซื้อใน Shopee ก็คิด ลองหาร้านดีๆที่มันเชื่อถือได้ครับผม
ครับ
บังโคลนหลังนี่ Shopee ด้วยป่ะครับผม
ใช่ครับ
บังโคลนหลัง Shopee เราติดตั้งเองใช่ไหมครับอุ้ยผมขอโทษแต่ป้ายทะเบียน
ให้ อันนี้ผมให้ร้านติดให้อะเพราะว่าผมทำไม่เป็นเลย
ให้ร้านติดให้ก็คือเราซื้อของจาก
สักอย่าง
Shopee มา
ใช่แล้วก็เอา ไปให้ร้านใส่ให้
ราคาประมาณกี่บาทนะครับผมบอกได้ไหมหรือว่า
บอกได้ครับ อันนี้ก็ประมาณ700 ถึง 800ครับอันนี้
700 ถึง 800ครับผม
ใช่
แล้วช่วยได้ไหม
ก็ มันช่วยได้แค่
เอาพูดถึงก็คือก็มาเอาความเท่เนาะ
ตอนแรกๆใช่มันก็กันไม่ค่อยได้แล้วครับ
ครับผมเนี่ย
ถ้าขับนานๆก็เปียกฝนก็เปียก
เนี่ยผมสะดุดตรงเนี่ยไฟเลี้ยวคุณมากเลยผมอยากเห็นเดี๋ยว
อ๋อได้
เปิดให้ผมดูหน่อยได้ไหม อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าไฟเลี้ยวตาแมวเนาะ
ตามแมวครับผม
ตามสไตล์เลยวัยรุ่น
มันก็มองไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่แต่มัน ก็พอเห็นแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมถ่ายให้ผู้ชมดูนะครับผมอันนี้ก็คือระยะไกลนะครับ แต่ก็เห็นอยู่แหละก็ถูก ตามกฎอะเขาให้มีไฟเลี้ยวเนาะผมก็ไม่รู้ตำรวจเขาเนาะก็เราก็มีไฟเลี้ยวจริงๆอะเนาะ
ใช่
แต่ถามความสว่างไหมสว่างมากนะครับผม ต้องบอกว่าสว่างมากนะครับ
จริงๆมันน่าจะสว่างกว่านี้ด้วยพี่แต่ว่าไฟข้างล่างมันดับไป ดวงหนึ่ง
อ๋อ
น่าจะหลอดขาดไปแล้ว
อันนี้โดนมาพร้อมติดตั้งเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้60 บาทเองพี่
60 บาทนะครับผมได้ไฟเลี้ยวได้เท่แบบนี้นะครับก็คือ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมียื่นอะไรออกมาแล้วก็คือไม่ต้องกลัวหักไม่ต้องกลัวอะไรเลย
ใช่
เรา60 บาทคือเราแบบได้ไฟเลี้ยวแล้วอ่ะ
จริง
คือทุกวันนี้ครับผม
ของหาง่ายครับ
นี่ครับผมดูหน้าจอเรือนไมล์ อันนี้ขับไปแล้วกี่โลครับผม
เดี๋ยวผมปิดแล้วเปิดมาให้ดู มีบอกเวลาบอกว่าขับได้อีกกี่โล
อ๋อมีบอกเวลาแล้วก็บอกว่าขับได้กี่โลใช่ไหมครับผม
ใช่อันนี้ขับไปแล้ว8,000ครับใช่
8,000 ตอนเรากดปุ่มจะมีปุ่มตรงไหนครับผม
นี่ครับปุ่มข้างๆข้างๆหน้าจอตรงนี้
ปุ่มอยู่ ผมกดไปนี่คือทริปหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับ
จะเป็นทริปหนึ่ง แล้วก็ทริปสอง อันนี้คือ
Shift F อันนี้คือเป็นการ เป็นการจับครับว่ารถเราเนี่ยขับได้แบบ กี่โลลิตร
อ๋อครับผมตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับผม
ใช่
ตำแหน่งเกียร์มีมาให้ไหม
แล้วก็จะ นี่ครับตำแหน่งเกียร์อยู่
อ๋อโอเคครับผม
ครับผม
แล้วต่อไปเลยนะครับผม อันนี้คือเวลานะครับผม
ใช่แต่ผมยังไม่ได้ตั้งเวลานะ
ครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม
ใช่
และรถคันนี้ให้มีระบบอะไรที่ประทับใจไหมครับผม
ระบบวาล์วครับ
กับเจ้าคันนี้
วาล์ว VVA
ก็คือ
ระบบแปรผันนะพี่
วาล์ว VVA คือมันให้ความรู้สึกยังไงครับ
ใช่ ก็ พุ่งอะพี่พอมันติดปุ๊บคือ หัวแบบดึงไปข้างหลังเลย
ตอนนี้ top speed มันเท่าไหร่
ที่เคยทำได้เยอะสุด135ครับแต่มันยังไปได้ต่อแต่ผมเบื่อกันมันเร็ว
โอเคผมเข้าใจ
เร็วอยู่
แล้วก็ หลังจากลุยน้ำท่วมมานะครับผม เจ้า XSR คันนี้น้องลีอองกำลังการันตีให้เลยนะครับผมว่า ก็คือ
ขับดีครับ
ลุยได้
พูดใช่
ใช่ครับผม
ผมก็ขับโหดอยู่นะแบบว่าเจอเนินเจออะไรผมก็ผ่านไปเลยมันก็ยังขับได้ดีอยู่เหมือนเดิมครับ
โอเคครับ
ไม่เป็นไรเลย
แต่เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกับเจ้านี่พิกัดเดียวกันแต่ ขับสบายกว่า แต่ถามว่า มัน ไม่ควรลุยฝนนะครับผมก็คือเจ้านี่ครับผมพิกัดเดียวกัน คือเจ้า PCX
PCX
ครับผมก็คือหนึ่งเลย กรองอากาศเขาจะอยู่ต่ำกว่าระดับท่อของเจ้าตัวนี้นะครับผม ซึ่งกรองอากาศ ของเจ้าตัวนี้จะไปอยู่ใต้เบาะ แต่กรองอากาศตัวนี้มันจะอยู่ต่ำกว่า ก็ พูดถึงถ้าตอนที่ผมขี่ลุยน้ำท่วมนะผมต้องไปวงเวียนบางเขนนะน้ำท่วมประมาณ1ฟุตก็ลุยไปได้ครับ แต่รถจะมีอาการชุดข้างแบบ ไอเนี่ยครับผม คือ มันกระตุกอ่ะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของรถนะ แต่ถามว่าลุยได้ไหมก็คงสู้เจ้าที่เกิดมาเพื่อลุยไม่ได้แล้วครับผม
ใช่ ใช่ รถลุยนะแต่คนเละ
XSR ใช่ครับรถลุยแต่คนเละ
เละแบบของจริงเลย
เอ้ยแต่ผมถามอะไรอย่างหนึ่งแฮนด์เนี่ยเวลาเลี้ยวอ่ะเราเลี้ยวได้สุดไหม
สุดได้แค่ ขวาพี่
มันเป็นเพราะอะไรครับผม
เพราะเหมือนว่าไอ้แฮนด์ซ้ายไอ้ข้างซ้ายกับขวาคือมันไม่เท่าอ่ะพี่ มันไม่เท่ากันอยู่แล้วอ่ะ
คือยังไงครับไม่เท่ากันยังไง
จากศูนย์อะพี่คือเหมือนว่า ซ้ายอ่ะคือมันจะยืดไปอย่างเงี้ยขวามันจะสั้นกว่า
อ๋อนี่คือจากศูนย์เลยใช่ไหมครับผม
คือมันจะ ใช่พี่
เผื่อเพื่อนๆหลายคนไม่รู้มันเป็นข้อเสียไหมครับ
เนี่ย ไม่นะพี่คือเหมือนว่าแขนของ คนเราอะนึกออกว่าซ้ายกับขวาเนี่ยมันก็แบบว่ายืดสั้นมันต่างกันอยู่แล้วอะพี่มันก็เลย
อ๋อ
ไม่มีปัญหาอะไร
อันนี้ผมเพิ่งรู้ครับผม
เออขวาได้แต่ซ้ายติดพี่ ซ้ายติด โดนถัง
นี่ครับผม
ถังเป็นรอยอะซ้าย
นี่ครับเพื่อนๆที่จะใส่แฮนด์
จับโชก
จับโชว์ก็ ต้องระวังเรื่องนี้นะครับผมชน
ใช่ครับ มันต้องห่าง
ฝั่งนี้ชนไหมครับผม
ไม่ครับ
อ้าวแต่กลับฝั่งนี้กลับไม่ชน เริ่มมีประเด็นแล้วครับผม
ฝั่งนี้มันยืดกว่า
เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้ แต่รับประกันได้ว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะต้องบอกก่อนว่าเจ้า XSR คันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะแต่ผมแค่อยากรู้ว่าแนว Scrambler อย่างเงี้ย สามารถลุยน้ำท่วมสูงได้ประมาณไหนแต่ผมมั่นใจว่า ถ้า ไม่ถึงท่อนะผมว่ารถคันนี้เขาไปได้แน่นอน
ใช่ครับผม
เพราะรถเขามีความสูงมาก
แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่า ตรงหม้อน้ำนี่เขาห้ามน้ำเข้าหรือเปล่า
ตรงหม้อน้ำไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าถ้าท่วมถึงหม้อน้ำก็เข็นเลยครับเพราะจังหวะท่อคงไปแล้วฮะ
แบบเผื่อน้ำสาดไปโดนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวเรา
ถ้าไม่เป็นไรก็ขับได้เลยครับ
เนี่ยครับผม นี่เดี๋ยวผมพาไปดูเจ้าไอเสือดำว่าเสือดำลุยน้ำได้ไหม อันนี้ก็คือเจ้าเสือดำนะครับผม มีหลายคนถามเข้ามาว่าสามารถลุยน้ำท่วมได้ไหมต้องบอกว่า มันก็คือรถ automatic ทั่วไปครับผมแต่แค่มีความสูงจากพื้นขึ้นมาหน่อย ก็สามารถลุยน้ำท่วมได้ประมาณ1ฟุต 1 ฟุตอย่าให้เกินนี้ดีกว่า เพราะเขามีช่วงล่างที่ค่อนข้างสูงที่หลายคนก็รู้อยู่นะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปเลยก็คือว่า เจ้า XSR คันนี้น้องลีอองยืนยันไว้เลยว่า สามารถลุยน้ำท่วมได้
ใช่ครับ
แต่อย่าให้เกินท่อ บอกไปก่อน
ใช่
แต่รถสกูตเตอร์ก็ ผมว่าชาวสองล้อก็คงเข้าใจครับผมว่า มันไม่เหมาะกับน้ำท่วมอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเสือดำที่มันจะสูงจากพื้นขนาดไหนก็ สุดท้าย ไอ้ตรงแข้งล่างเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย มันก็ต้องโดนน้ำอยู่ดีแล้วก็เราก็รู้อยู่ว่าข้างในมันมีแล้วมีเม็ดมีคลัตช์มีสปริง พอมันโดนน้ำเข้าไปเพื่อนๆก็น่าจะรู้อาการอยู่ว่ามันจะกระตุกแบบไหนครับผม มันก็ช่วงนี้ก็ ถ้าทำความสะอาดชุดข้างได้ก็ทำครับผม กองก็หมั่นดูระวังอย่าให้น้ำเข้านะครับช่วงนี้อันตรายมากไม่คุ้มเสีย ถ้าเห็นน้ำสูงเกินผมว่าให้เราหยุดรถตรงนั้นแล้วหาทางกลับดีกว่า ครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวผมให้ดู วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องลีอองมากนะครับผมที
ครับพี่
่เสียสละเวลา
ครับ
มาให้พี่ทำคลิป ว่าเจ้า XSR 155cc คันนี้สามารถลุยน้ำท่วมได้ไหม เผื่อเพื่อนๆหลายคนที่คิดกำลังจะออก
ได้ครับพี่
รถแนวเขาเรียกว่า
คลาสสิกหรือว่าวินเทจ
ใช่มัน
อะไรอย่างนั้น
เหมือนความลงตัวแบบเขาเรียกว่าแบบคลาสสิกแบบ ร่
ยุคเก่ากับยุคใหม่
วมสมัยครับผม
ใช่ครับผม sport heritage
ใช่ครับผม แต่โดยรวมแล้ว ผมมองว่ารถคันนี้สวยสวย top speed ก็ไม่น่าเกลียดครับผม
คิดไม่ผิดที่ซื้อ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เออ ตอนนี้มันอยู่ที่96,000 บาท
อือฮึ
แล้วครับคือมันขึ้นไปแล้วแต่ตอนผมซื้อมามันอยู่ที่93,000ประมาณนั้น
ตอนซื้อมา 93,000 ตอนนี้ราคาขึ้น
ใช่ครับเหมือนมันมีสีใหม่ออกมาด้วยแหละมันเลยขึ้นไปขนาดนั้น
อ๋อ
แต่เครื่องอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะ
ครับผม
ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเปลี่ยนแค่สีแล้วก็ เครื่องใหม่แค่นั้นเอง
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ